สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Mini เจ ศูนย์ หนึ่ง ครับ Mini Cooper SE เนาะตัวปัจจุบันเลย คือตัวนี้เป็น All Electric สำหรับ Mini Cooper นะครับ โดยคันนี้มาใส่ช่วงล่างอัปเกรดเนาะอ่าเป็นโช้คจาก AGT ก็คือตัวนี้ก็จะเป็นโช้คแบรนด์ไต้หวันที่เป็น top brand แล้ว แล้วก็คือมีคุณสมบัติคือสามารถปรับ ความหนืดได้ ยี่สิบสี่ ระดับอ่าแล้วก็สไลด์กระบอกได้เป็นโช้ค upside down นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้างล่างตัวปรับอยู่ด้านล่างทำให้ user สามารถ access เข้าไปง่าย เข้าไปปรับง่าย แล้วก็พอสไลด์กระบอกก็ไม่มีปัญหาเรื่องความสูงจะสูงเท่าไหร่ก็ได้จะต่ำเท่าไหร่ก็ได้ ความรู้สึกที่ผมได้คือรถมีความ นุ่มนวลขึ้น โดย character ปกติมินิจะแข็งอยู่แล้วเนาะจากที่เรารู้กันจะมีความเด้งๆอันเนี้ย จะเด้งน้อยลงเพราะโช้คมีความหนืดมากกว่าของ โช้คปกติโช้ค standard อ่าเฮ้ยมินิเนี่ยเป็นรถที่มีความ กระชับ มีความแบบดึบดับดึบดับตลอดเวลามีความตึงตั้งตึงตั้งด้วยจากที่ผมใส่มาเนาะตัวเนี้ย feeling อะ
อ่าฮะ อ่า ใช่
รู้สึกรถคือเป็นแผ่นขึ้นมันไม่กระเด้งกระดอน K สปริงอ่ะข้างหน้าคันนี้คือสปริงผมดูนะเป็นสปริงเป็น progressive ข้างหลังเป็นถ้าจะไม่ผิดรู้สึกเป็น linear สปริงหน้า หก เค ข้างหลัง เจ็ด เค ความพอดีของสปริงกับโช้คอันเนี้ยจะมีความพอดีที่ กลมกล่อม
อ่า
มากกว่ามันไม่มีอาการแบบว่า หนืดเยอะกว่าสปริงคือ overdamp เยอะๆมันจะกระแทก
ครับ อ่าอ่าอ่า
หรือ underdamp คือแบบว่าเอ้ย
ดีด
ดีดดีดเด้งเด้งดึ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 งอ่ะอันนี้มันคือมีความแบบละมุนพอดี
อ่าอ่า ก็
เนี่ยเราลองโค้งข้างหน้าดูก็ได้
เนี่ย มันเหมือนนิดๆกระดอนกระดอนหน้าหน่อยหน่อย
ใช่ ใช่
แต่เนี่ย เฮ้ยมัน weight balance ทั้งสองหน้าหลังได้อ่ะ
ทำได้แต่ว่าผมอ่ะอันนี้คือขนาดผมไม่เป็น balance นะ
อ่า อืม นี่คุณนัทจะว่าไงครับ
ดีครับสบายนี่คือขับชิวๆ speed นิดนึง
ขับชิวๆคุณนัทขวาเข้าโค้งนะบอกก่อน
เออคือผมว่าคือ หนึบเลย
อืมครับ
ขับดีเลยสบาย
ให้คุณนัทฝากร้านนิดนึง
ก็
อืมฝาก
ถ้าหาก อยากติดตั้งเนาะ เอ จี ที ก็
ครับ
มาที่ ShiftUp Group ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถอะไรก็ตามนะจะเป็นรถไฟฟ้า everything หรือจะเป็นรถยุโรปก็ได้เนาะ
อ่า นะครับถ้า feel แค่เนี้ยสำหรับพี่พี่มองว่าเฮ้ยมันตอบโจทย์
ตอบโจทย์แล้วดีมากแล้วดีมากแล้ว
ใช่มันตอบโจทย์แล้ว
คือ ต้องบอกว่า เราจ่ายประมาณห้าหมื่นอะสิ่งที่ได้คือสำหรับผม ผมแล้วเดี๋ยวผมจับโช้คมาหลายเลเวล
อ่า
ตั้งแต่แบบว่าหมื่นบาทยันแบบสี่ห้าแสน
ครับ
feel ประมาณนี้โช้คประมาณนี้เลเวลประมาณเหมือนโช้คราคาเจ็ดหมื่น อ่าที่ผมบอกเนาะผมว่ามันคุ้มกับสิ่งที่จ่ายไม่แพง
อืม อ่าครับผม
ไม่แพงเลย ฝาก เอ จี ที ไว้หน่อย ถ้าสนใจเข้ามาก็ติดต่อที่ ShiftUp Group ได้นะครับ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ สวัสดีครับ